สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพูดประสบการณ์เมื่อวานค่ะ วันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อวานพากันไปใส่แบตเตอรี่เรียบร้อย ก่อนที่จะเล่าเรื่องการใส่แบตเตอรี่นะ ปกติเราจะใส่ตั้งแต่เราจะเปลี่ยนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เปลี่ยนรถ เปลี่ยนแบตเตอรี่ที่รถยนต์เขาบอกว่าจะจะคำว่าจะนี่ก็เลยเกิดเหตุการณ์จนได้ค่ะ เมื่อวานพากันไปเฟรนชิพไปซื้อของหรือไปเรื่อยไป หลายหลายที่ค่ะ ไปเสร็จแล้วก็มาดับที่เฟรนชิพพอเราจะกลับบ้านขับรถกลับบ้านก็สตาร์ทไม่ติดก็เลย โทรให้ช่างมา มาชาร์จแบตเพื่อเราไปเปลี่ยนอีกอีกร้านหนึ่ง ช่างนี่ก็พี่รปภบอกว่านี่เขาติดไว้ป้ายไว้ตรงนี้ ก็เลย โทรไปหาช่างมาก็ใส่เครื่องสตาร์ท มีคนแนะนำบอกว่านี่ไปเปลี่ยนเลยนะ ถ้างั้นดับบ่อยมันจะเสียเวลา ก็เลยเขาแนะนำไปตรงร้านตรงเส้นทางสุขุมวิทนะ แต่ว่าน้องเขาก็บอกว่า ต้อง turn นะ ต้องเอาแบตนี้ turn มันมีหลายราคาแต่อยู่ที่เราถ้าของดีก็คือราคา สามพัน นะ เอาอันนี้ไป turn ก็เหลือประมาณ สองพัน กว่าเกือบ สามพัน นั่นแหละ ก็เอาอันเครื่องเก่าไป turn เลยนะ พอเราไปที่ร้านเขาก็บอกว่า เขาก็ทำให้ดีมากเราก็ประสบการณ์การเปลี่ยนครั้งแรกปกติเราก็เข้าศูนย์เราไม่ได้ยืนดูเขาเนาะ เขาจะเราก็ยืนดูเขาเปลี่ยนเฟสก็นั่งอยู่ในรถเพราะว่าเขาสตาร์ท ตลอดเวลาเฟสมันร้อนไงเมื่อวานช่วงช่วงบ่ายแล้วอะ ก็เลยเฟรดก็เลยไม่ไม่ได้ลงเขาบอกพอถอดเปลี่ยนเอ้าทำไมมันยังติดอยู่อ๋อเครื่องมันยังอุ่นๆอยู่มันมีอีก ข้างในอีกเครื่องมันนั้นอยู่ก็เลยสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็เข้าชาร์จ เราก็เลยปิด เขาบอกว่าประกันหนึ่งปีเนาะเราก็เลยปิดดูหลังจากที่เขาติด แบตเตอรี่เสร็จแล้วเราก็ดับเครื่องดับเครื่องเสร็จแล้วก็ ก็เปิดสตาร์ทใหม่ก็โอเคเขาบอกว่าถ้าดับเครื่องแล้วเราก็ต่อแบตเตอรี่นั้นเหมือนว่าเราจะต้องตั้งเกน้ำมันใหม่ต้องตั้ง อันนี้ใหม่หมดเลยอันนี้ไม่ต้องตั้งเกน้ำมันไม่ต้องไม่ต้องดับเครื่องเขาบอกก็สตาร์ทไว้อย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนเลยเออก็จริงเนาะแบบ ช่างเขา ทำดีมากเลยก็โอเคทั้งหมดราคา สามพัน ค่ะเอาแบตเราไป turn เอาของดีเลย เขาบอกว่าประมาณถ้าขับในเฉพาะพัทยาอย่างเดียวไม่ได้ไปไกลไปไหนก็ สองปีกว่านู่นยาวๆไปเลยไม่ต้องเปลี่ยนง่ายหรอกเขาก็แนะนำดีนะ เป็นช่าง ดีที่หลังถ้าดับตรงไหนก็โทรให้ผมไปเปลี่ยนก็ได้ไปเปลี่ยนที่นู่นเลย ไม่ต้อง มาไปต้องจ้างช่างไปชาร์จอีกมันแพง ใช่ค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้จ้าสวัสดีจ้า